ปลาทับทิมเด้อพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบ ข้าวเหนียว ไก่ทอด
โอ้ย อย่าตี โอ้ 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 ลงดีๆ โอ้ โอ้ พี่มิวทำอะไร พี่มิวทำอะไร มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน ลง ลง ลงก่อน ลง มา เอาวางไว้ ข้าวมิว ใส่ทำไม ไม่ใส่ ไม่ใส่ เดี๋ยวแตก แตก เป็นยังกว่าอันนี้ก็ได้ จะเป็นหยัง เป็นหยัง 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 เบิ่งหยังพัดลม พัดลมไม่ใส่เหรอลูก
เอามาพี่นาง นาง
เหยียบยัง
เอามาฝาหม้อน่ะ เอามา
เหยียบยัง